สวัสดีครับ วันนี้พวกเราเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้มาถึงปั๊มน้ำมันทางไปยโสครับ ออกจากร้อยเอ็ดมาก็เจอปั๊มนี้นะครับ PTT ก็จะไปที่เดชอุดมนะครับ เจอก็ทักได้ มีสติกเกอร์นะ มีอยู่ครับ ก็กลับมาจากน่าน พักผ่อน 1 วันแล้วก็ออกเดินทางต่อเลยนะครับ เจ้าเบนเทนนี่สายเดินทางโดยตรง เช็คตลอดนะครับ เจ้าเบนเทน เป็นรถที่รักสุดๆนะครับ ดูแล แต่ผมมองว่าถาดของผมเนี่ยมันสั้นเกินนะ พอดีมีคนโทรมาจ้างย้ายรถความยาวช่วงล้อ 5.5 เมตร ไปไม่ได้เลย มันเป็นรถล็อกกี้ ไม่น่าเลย ล็อกกี้เนี่ย เฉพาะหัวเนี่ยมันก็โผล่มาเยอะ ถ้าจะได้จริงๆ เราต้องตัดตรงนี้ออกเลย ให้หัว แต่มันก็ติดแผงตู้แอร์ ผมก็เลยคิดว่าไม่อยากจะลงทุนอะไรอีกแล้วแหละ ก็ย้ายได้เฉพาะที่เราทำได้ ไม่อยากจะทำให้มันเกินตัว ไม่ได้เป็นรับจ้างอาชีพนะ นี่ก็วิ่งงานตัวเองนะครับ มารับรถที่เดชอุดมครับ ล็อกกี้ ราคา 350,000 บาทครับ ล็อกกี้เครื่อง 195 นะ เดี๋ยวมารอติดตามกัน เครื่องเจ้าเบนเทนนะครับ หลายคนถามเครื่อง 6HE Turbo นะครับ ปกติมันจะเขียนอยู่ตรงนี้นะ นี่นะ Forward 250 นะครับ Ranger นะ มันจะเขียนเลย มันเป็นเครื่อง 6HE Turbo Inter นะครับ 250 นะ ไม่ได้มโนมาเองนะ มันเขียนไว้ตรงนี้เลย 250 สมัยนั้นอ่ะ มันลบออกหมดแล้ว เขียนไว้เลย ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเครื่องของญี่ปุ่นอ่ะ มันแรงม้ามันมาจากญี่ปุ่นอ่ะ เกียร์นี่ 7 สปีดนะครับ เฟืองท้าย 1140 เกียร์ฮ่องกง 7 สปีดนะครับ ตัวเครื่องยนต์นี่ทนมากรุ่นนี้ มาไปจอยมาไป เห็นอันนั้นไหมยาง เห็นยายนั่นเราขายไอ้อันนั้นไหม
นี่หยัง นั่นน่ะ
ไอ้หนังควาย หนังงัว หนังควายไหม ไปจะไปใส่แกงผักขี้เหล็กแซ่บแท้
แซ่บแล้ว เพราะที่ยังไม่ได้กันทุบๆๆ
ยอดผักขี้เหล็กอยู่เฮียน ยอดใหญ่ๆ อยู่โกดัง
เก็บมาแกง
สิซื้ออยู่ได้หา เนี่ยยืนถ่ายอ่ะ มันทันออกมาอยู่